เสียงเพลงได้ เอฟ ซี เป็ดหน่อยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อ่าสวัสดีอาน้องคำหล้า
มีเบอร์เพิ่นอยู่ได้สิโทรไปขอบคุณเพิ่นอยู่ สื่อเอ่อ
คิดฮอดเด้ อ
พี่ชุติมานะ
อะ
ไปก็ว่าคิดฮอดเด้อน้องคำหลา
คะ อุ้ยพานิชนะคะ อยู่เอ่อ อยู่ อิหยังเกาะ
น้องคำหลาฮาก็ลุกฮาก็ลุกแต่นอนมาสิผู้
กำกำแกงระยองบ่ค่ะ
เออ
ชม
อ้าวน้องคำหล้าสวัสดีเด้อเปิดคลิป
คืนนี้เพิ่นพาแม่เพิ่นไปอัน
เออ อ่าสวัสดีเด้
เบิ่งบุญเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อเอา
ก็เลยว่านอน
นี่น้องคำหล้าเด้อโอ้ เอฟ ซี ซื้อเป็ดมาให้พี่น้องอ้าวมันได้มาให้หลานแล้วเบิ่งเด้อพี่น้อง
<laughs>
<laughs> น้องคำหล้าตื่นขึ้นมาแล้ว
เอามันใส่ชา
ขึ้นนอนดึกพากันไปเบิ่งหมอลำพี่น้อง
ไปเที่ยวหาได้บ่มาเลยมาเลยเพิ่นอยู่เฮือน
อ่าอ่าอ่าได้ของเล่นใหม่แล้วน้องคำหล้า
เอา
ยังบ่ได้ไป
บ่แม่นทานหมด
สิไปหาปู่อยู่แต่บ่ทันได้ไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปู่บ่ทันได้อยู่วัด
เดิน กำลังเดินทาง
ปู่บ่อยู่วัดว่าตอนเย็นๆเดี๋ยวสิไปใหม่
โอ้มันนี่ได้หลายอย่าง
เป็ดบ้านฮักเป็ดน้อยแหละพี่น้องบ้านติดบ้านฮักแล้วบ้านฮักเป็ดน้อยแล้วเด้
ใจเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน
อ อ่ะเห็นบ่ค่ะนี่มาแล้วมีเป็ดมาย่างแล้ว
โอ้ ยเข้าง่ายเรียกง่ายแล้ว
เออเออ
เอฟ ซี ฝากให้ดีแห้งอันนี้ วางช่องสามมือเก็บโตก็ได้ดินแล้วนี่แหละ
อืมเออ
หายเหงา
เออ
เอ้า
เออ เออ
นี่
ขอบใจเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ ไปก็ว่าหักเด้อน้องคำหลาโคตรเก่ง
ขอบคุณเด้
แม่ อะไร
อพี่น้องเด้
อะไร
อฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ซูแหน่เด้อน้องคำหล้าติดตามน้องคำหล้า
ร้านได้ทางในรอเจ้าให้ร้านเลย แล้วก็มีพอหักให้ก็จิล่ามาอีเมลเอามาเลยมือแหลกฮัลโหล
อาบแล้วอาบแล้ว
อืม
โอ้โอ้
แม่ขนาดเจอน้องก็ชื่นใจ <laughs> ขอบใจเด้อทุกคนทุกคนเด้อขอบใจแทนน้องคำหลาเด้อพี่น้อง
เอาได้ของเล่นใหม่แล้วพี่น้องเด้อเอฟซีซื้อเป็ดมาฝาก เป็ดเดินได้แล้วค่ะ อืม
เอา
อืม
มาพี่มาพี่ มาพี่ มาพี่
ขอบคุณเอฟ
มา
ซี เด้อซื้อมาฝากค่ะมีของเล่นใหม่แล้ว
มาพี่มาพี่
ไม่เหงาแล้วค่ะ <laughs> เออ
มาพี่ยัง ยัง ยังมาพี่
เออ เออ เออเออ
มาไม่ไป เอาไปยัง
เออ อืม เออ
โอ้ย
เจ๊ค้าจะเข้ามาบ่คำหลา
มาพี่ เขาว่าเขาชิบได้หลิดเลยร้านร้านร้านที่ยึด
อืม
แม่ อีแม่
อืม
ก็ว่าได้เลย <laughs> โยะโยะโอ้ย
อืม
<laughs> ไปก็คิดฮอดคำหลาเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณขอบคุณพี่ ชุติมานะคะ ที่ส่งของขวัญให้
อืม
อืม
มี เอฟ ซี ของจากระยองพี่น้องส่งให้
โยะ โยะ
เอฟ ซี
หาแม่ส่งไป
ชุติมา
อย่าดื้อ
อุ้ยพาณิชย์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะได้ส่งเป็ดน้อยมาให้คำหลา จากระยองค่ะพี่น้องจากระยอง
แล้วแต่กันสิอันนั้นนะคะเนาะ สบายดีทางนี้ก็สบายดี สบายดีพี่น้อง
ไก่กับเป็ดที่ขันแข่งกัน พี่ชิดนะสบายดีพี่
อืม
บุญชง
เออ
อ่านคอมเมนต์ให้เขา ยายสุกับไทยแต่ลาว
บ้านฮักเป็ดน้อยเด้อ
ไทยได้
มาเร็วมานี่เร็ว
หาแม่สู่ไว้ไหม
มาเร็ว มาเร็วมาหาแม่สุเร็ว
ไปไปไปหาแม่สู่ไป
มา มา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 นี่มานี่มานี่
สบายดีเด้อ
เออสุดยอดเลย อืม เดี๋ยวนี้ของเล่นยุคใหม่ น้องคำลาก็สิติด
ตอนยังหน่อยตอนยังหน่อยบ่ได้ลิ้นได้แบบนี้บ่มีให้ลิ้นลิ้นแต่ขี้ต้ม กับกระโปรงมะพร้าว
เออ
หลักอีแม่เลย ลิ้นตั้งแต่น้อย
บ้านฮักเป็ดน้อยเด้อเพิ่นสิได้ติดบ้านเพิ่นแล้วพี่น้องบัดนี้มาติดอยู่บ้านเพิ่นบ้านตัวเองบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองเลยจริงๆพี่น้องบัดนี้ อย่าทิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อฝากกลุ่มบ้านฮัก อืม
กลุ่มบ้านฮักเป็ดน้อย น้องคำหลาสบายดี เขียนสองคำก็อ่านเป็นอยู่เขียนหลายๆคำอ่านบ่เป็นเด้อพี่น้อง
โอ้ยสบายดี
ให้บ่เป็นหนังสือ
อันนี้ไหม
เขียนหลายๆมาให้ปึกเลย อ้าวลิ้นเป็ดลิ้นเป็ดก็เลยว่าติดไอ้
เป็นไดน้องคำหลามื้อคืนไปเบิ่งหมอลำ
เป็ดน้อยสบายดีเด้อ
โอ้ย ทำอิดว่ะ พาแม่อันแม่ว่าพาไปเบิ่งหมอลำแหน่ แม่สุก็ว่าพาไปเบิ่งหมอลำแหน่ทำอิฐว่า
อืม
บัดไปแล้วเพิ่นว่าแม่สุก็บ่เคยเบิ่งหมอลำเนาะไปแล้ว
อ่าบ่เคยเบิ่ง <chuckles>
ไปแล้วเพิ่นว่า ป๊า
คนหลาย
คนหลายบ้านหลายแรงผู้ใดก็ว่า
คนเป็นพันเลยพี่น้องคนเยอะเลยแน่น
มาเด้อมาเด้อ
ไม่มีที่เลย แทบจะไม่มีที่นั่งเลยพี่น้องได้ยืนเอา
ไป ไปให้อันทิปมาลัยอันเอื้อยเลาน้อยนำแล้วก็อันเจ้าของวงนำก็ก็รู้จักผ่านเพิ่นก็ผ่าน
สบายดีสบายด
อ่า
ี
ศิริพร ศรีประเสริฐเนาะก็รู้จักอยู่แต่ว่าบ่ได้สนิท
อืม
แม่นแต่ว่าก็เลยไปให้ทิปเพิ่นคิดบ่คิดว่าสิได้พ้อนะ ก็เลยเจ้าของวงผัดรู้จักบัดนี้อ้าวคำหล้าเอ้า <laughs> อัน
อืม
เลยพาแม่เบิ่งหมอลำว่าสิขึ้นลำให้แม่เบิ่งโอ๊ยตาย
บ่เบ่งเราจนตื่นเอ้าเราอะเมื่อคืนนี่คำลามาได้จังไดวะเรา
ผู้ใดก็งงแม่ค้าชาวขายก็
เออ
อืม
งงว่าคำหล้ามาได้จั่งใดผู้ใดก็แม่นบ่แม่นบ่
อืม
สบายดี
เบิ่งสภาพมาไปก็หน้าก็บ่ได้แต่ง
ไปเป็นหน้าสดๆเลยพี่น้อง มื้อคืนไปเบิ่งหมอลำบ่ได้แต่งเนื้อแต่งตัว แต่ได้ขึ้นไปโชว์เพลงอยู่พี่น้อง
บัดไปแล้วผัดว่าคนรู้จักหลายหมดบ้าน
พี่น้องก็หลายหลาย เพิ่นรู้จักหมด อ่า เบิ่งพี่น้อง โอ้ บ้านฮักเป็ดน้อย ขึ้นติดที่บ้านเกิดเมืองนอนแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อทุกคนทุกคน สบายดี เอฟ ซีคำหลาทุก่คน
นี
มัน
เออ ติดทางนี้ดีกว่าเออ
เอียค่ะ
บ่แม่
ถูกต้อง อันนี้มันประตูเปิดเข้าเปิดออก
บ่ยังยังบ่เห็นเนาะ
อืมมันใหญ่พอเนาะ
อืม มาตรงติดต่อนี่แหละเนี่ย เอา เอาตรงนี้แหละ ต่อ
อืออะ
ต่อจากอันเนี้ยข้างล่างนี่แหละ
สบายดีทุกคนเด้อ
พูดมันสิบ่เห็นนะ ตรงนี้แหละเหมาะที่สุด
จะอ่านคอมเมนต์บ่เก่งเด้อพุ่นน่ะ
อืม
นั่นไหนเนาะ
เออ ตรงนี้ดีที่สุดเลยโล่ง
สบายดีสบายด
เอาเอาเอาอันเสาอันนี้ก็บ่ได้บ่มันมันอันนี้
ี
บ่
มันปลิวบ่
ฮึ มันบ่ มันบ่สวยงาม บ่เด่นเลยนี่ มันจะขาวนะ มันพื้นแบ็กกราวนด์มันดีกว่า อืม
นั่น
นี่ ใช่ นี่นี่นี่
งามแล้วเป็ดน้อยเป็ดใหญ่อะ
เสียโลดเออเป็นน้อยเป็นใหญ่ตรงนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่ง บ้านฮักเป็ดน้อย
โทษเด้อแม่หัวหางเด้อ
อือ
ขึ้นก่อน
อืม เนี่ย ขึ้นติดเองเลยพี่น้อง เอา
นี่ก่อน
อืม
พอบ่
เออ ได้ นี่ เออ สวยเลย นี่ มันค่อยแม่นเนาะ นี่ล่ะ อืม สวยแล้วพี่น้องมัน เออ สว่างเลย บ้านสว่างขึ้นเลย เออ นี่เออ น้อยๆก็ติดลงไปหั่น มาไล่ป้ายนี่ผ่านเงินหลายแสนแล้วพี่น้อง <chuckles> สองอันนี้ เออ เห็นบ่คะพี่น้อง สวยงามเลยพี่น้อง สวยงามแล้ว อ้าว นี่ให้มิดให้นี่นะ <chuckles> ให้ เอฟ ซี แน่บัดนี้ เอา เอายกนิ้วให้
ขอบคุณ
เฮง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 รวยๆเด้อมาอยู่บ้านนี่เฮงเฮงรวยๆ
หลาย ที่ให้
เงินไหลมาทองไหลมาเด้อ
ยกเข้า สู่
ได้แล้วได้แล้ว
ความเข้ามาสู่ ก้าวสู่หัวใจดวงนี้
อ่าพอเลยสวยอืม อ่า อ่าบ้านนี้ เรียบร้อยแล้วเอ้ยดูสวยแล้วพี่น้องเด้บ้านฮักเป็ดน้อยเรียบร้อย สวยแล้ว
อันอันนี้ก็ติดเลยพอ
เออบ่ต้องติดดอกอันนี้ไว้เล่น <laughs> บ้านฮักเป็ดน้อยพี่น้องสวย
เอาข้าวมาติดแต่
เอา เอาคำหลับปิดคลิปบัดนี้สิปิดคลิปได้บัดนี้เอาฝากฝากพี่น้องเลย
ค่ะ กับกับพักพี่น้องฝากติดตามส่องแม่สุนำในเด้อค่ะ
เว้าเนี่ยเออ เออติดตามน้องคำลานำ
ขอบคุณกำลังแห่งเชียร์แห่งใจที่มอบให้หนูนำเด้อค่ะ
เป็นซุปคือปิดไว้แท้
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดี
เออสบายดีพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องแม่สูเด้อเอาไว้คลิปต่อไปเด้อสิถ่ายเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
ยังเหลือโตเป็ดหา